สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ รอบ 17 นาฬิกานะครับกับรถตู้นะคะ วันนี้พี่ขวัญนะคะเอารถตู้ Hiace หลังคาเตี้ยนะคะ เป็นตู้ทึบหรือไอ้โม่งน้อยนะคะ มานำเสนอลูกค้า และเนื่องจากพี่ขวัญบอกเลยว่าเป็นโอกาสเทศกาลรถตู้ของพี่ขวัญอีกแล้วนะคะ เรามีรถตู้หลากหลายมาให้ลูกค้าเลือก ของเรามีรถลูกค้ามาให้เลือกมากมายเลยนะคะสำหรับรถตู้เตี้ยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ คิดว่าตัวเองไม่ทัน คิดว่าจะจองเพื่อจัดรองาน หรือจะเอาไปทำรถ เกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะคะ รีบเข้ามาหาพี่ขวัญเลย รีบเข้ามาโชว์รูมเลยนะคะ เพราะอย่างน้อยคุณก็จะได้จัดไฟแนนซ์ได้รู้ว่าตัวเองจะได้รถไหม ได้รู้ว่าตัวเองจะติดแบล็คลิสต์ไหม ได้รู้ว่าตัวเองจะใช้เงินเท่าไหร่หรือไม่ใช้เลย แต่รถสองคันนี้หรืออีกมากมายของพี่ขวัญไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงิน 429,000 บาทปี 2014 เครื่อง 3,000 หน้าใหม่แล้วค่ะ หน้าตัวใหม่แล้วก็คือเครื่อง 3,000 นะคะ เป็นหน้า Transformer หน้าหล่อๆอย่างนี้ ไฟแจ๋วๆอย่างนี้นะคะ ไฟเด่นมาก ไฟชัดมาก คุณลูกค้า ไม่มีตำหนิไฟเลยสักนิดหนึ่งไม่มีมะรงแมลง ไม่มีซีลแตก ไม่มีซีลน้ำเข้า ถือว่ารถแต่ละคันของพี่ขวัญมารอบนี้ สมบูรณ์ สมบูรณ์มากนะคะ ไม่ว่าริ้วรอยตัวรถก็ไม่มีค่ะนะคะอันนี้รถปี 2014 เครื่อง 3,000 ของพี่ขวัญนะคะ มีดูแลทั้งการขาย การจัดไฟแนนซ์ให้พร้อม บริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน คุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์โทรหาพี่ขวัญนะ 0863159977 แต่ถ้าคุณอยากให้พี่ขวัญดูแลคุณจริง ๆ คุณต้องมาหาพี่ขวัญที่โชว์รูม พี่ขวัญมี ใบ paper เขียนให้คุณดูเลย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณต้องทำแบบนี้มันจะผ่านแบบนี้ทำให้เลย แล้วไม่ต้องห่วงว่าเข้ามาแล้วพี่ขวัญจะไม่ดูคุณ ขอแค่คุณบอกพี่ขวัญว่าผมอยากได้รถตู้จริง ๆ พี่ ผมอยากได้รถตู้จริง ๆ พี่พอนะคะ พี่ขวัญจัดให้ ใครที่บอกว่าอยากเอารถไป ทำเป็นรถโรงพยาบาลรถ refer รถอะไรรีบเลยนะ เพราะคันนี้ ถ้าเป็นรถที่นั่งตัวมีแอร์หลังเขาขายกัน500,000กว่า แต่วันนี้ คุณเอาไปเพียงแค่ 429,000 บาท ใครจำปีก่อนนู้นได้พี่ขวัญยังขาย 499 อยู่เลยนะ วันนี้ขายแค่ 429,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ body ของรถตู้นะคะ ก็จะเป็นภายในของเขาหรือว่าโฉมของเขาจะเป็นเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญคือแต่ละคันสวยๆอย่างไง ยังไงก็ได้อย่างนั้นเลยคันนี้คุณแทบจะได้ป้ายแดงเลยนะคะ คุณแทบจะได้ป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าอย่าเปิดดูเลยนะคะ ข้างหน้านะคะคันนี้ลูกค้าบางคนก็ได้เบาะหนังนะบางคนก็ได้เบาะผ้าแต่ส่วนคันนี้ที่พี่ขวัญไลฟ์สดอยู่เนี่ยเป็นเบาะหนังนะจ๊ะ นั่งสบายนิ่มๆได้เลยจ้ะ ลูกค้าจ๋านะคะคอนโซลด้านหน้าเป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยนะคะจับง่ายนะคะ ขับง่ายนะคะแอร์นะคะเปิดอุณหภูมิได้เลยเครื่องเสียงเล่นได้เลยค่ะลูกค้า รถเงาแวบเลยนะคะไม่มีตำหนินะคะไม่ว่าจะเป็นด้านคอนโซลไม่ว่าจะเป็นเก๊ะไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์ไม่มีถลอกค่ะนะคะพวงมาลัยไม่มีแตกค่ะไม่มีแตกรายงานนะคะแอร์แบ็คคู่ค่ะตัว safety แอร์แบ็คคู่นะคะม่านบังแดดครบค่ะไฟติดง่ายค่ะไม่ต้องห่วงนะคะแบตเตอรี่พี่ขวัญเช็คให้ใหม่เลยนะส่วนด้านหลังกำแพงคนขับจะเป็นเปิดแอร์ได้ด้วยนะเปิดแอร์ได้ด้วยนะคะด้านหลังกำแพงนะคะ จะเปิดสามารถเปิดกระจก ให้แอร์ผ่านมาด้านหลังได้เลยนะ เพราะเราทำกระจกเพื่อเปิดแอร์ผ่านด้านหลังมาได้เลยแล้วก็มาด้านในค่ะลูกค้าสุดหรูค่ะ ตีตีนเป็ดไว้เรียบร้อยตีคันนี้ก็รอบหลักหมื่นแล้วนะ ตีคันนี้หลักหมื่นเลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าหลักหมื่นนะแพงนะคะ บางคนบอกว่าพี่ขวัญไม่อยากได้ตีนเป็ดคุณ ไปปูเพิ่มได้ ปูหนังเพิ่มได้นะคะคุณไปปูหนังเพิ่มได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกใจของลูกค้าว่าลูกค้าอยากใช้งานแบบไหน นะ รถไม่มีตำหนินะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถแบบ ตู้ทึบแต่อยากเอาไปเจาะกระจกเองหรือสั่งให้พี่ขวัญเจาะกระจกให้หรืออยากให้ดัดแปลงทำเป็นรถ เจาะกระจกบานใหญ่ทั้งคันบอกได้เลยเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการให้ ด้านหลังจะเป็นกรงนะคะเพื่อกันกระแทก แผงกรงเพื่อกันกระแทกนะคะ ซีลยางรอบขอบประตูไม่มีขาด ข้อดีของซีลยางรอบขอบประตูไม่มีขาดมันจะทำให้ไม่มีลมเข้านะคะลูกค้า ไม่มีลมเข้านะ น้ำก็ไม่เข้าด้วยนะ สุดยอดค่ะลูกค้าค่ะความยาวของรถ ใครมองออกได้บ้างความยาวของรถก็มากกว่ากระบะหัวเดียวค่อนข้างอีกคืบหนึ่งเพราะฉะนั้นการบรรจุก็ จะบรรจุได้เยอะกว่าแล้วถ้าบังเอิญมีน้องๆนั่งไปด้วยก็เปิดแอร์ให้เขาหน่อยได้เลยค่ะ พี่ขวัญมีทั้งหมดกี่คันดี เอาไปสัก60 คันไปเลยได้ไหม สั่งออเดอร์มาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญคัดสวยๆให้สั่งบริษัทไหนอยากได้5คันบริษัทไหนอยากได้10คันสั่งออเดอร์พี่ขวัญมาเลยพี่ขวัญมีให้เลือก60คันค่ะ นะ มาดูด้านหน้านะคะลูกค้าค่ะ มาดูด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเป็นกระจกมือหมุนนะท่านใดที่จะไปติดตั้งเพิ่มก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทได้เลยตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ พี่ขวัญนะเป็นคนบอกลูกค้าว่ามารอบค่ำๆแต่กลายเป็นว่าพอลูกค้ามารอบค่ำๆพี่ขวัญก็จะติดไลฟ์สดเพราะพี่ขวัญร้อนพี่ขวัญก็จะบอกว่ามารอบ มืดๆนะค่ำๆนะเพราะอากาศมันร้อนมาก ลูกค้านั่งรอ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าถือว่าโอเคนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ใบอมกมอกนะคะสติกเกอร์ตัวนี้หาซื้อไม่ได้นะต้องได้ จาก เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ตัวนี้มันหาซื้อกันไม่ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงสวยๆอย่างนี้หน้าเดิมๆอย่างนี้กาวยางจากโรงงานอย่างนี้เลขเครื่องเลขถัง ชัดอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์อย่างนี้บอกเลยว่า หายากมากๆค่ะ หายากมากๆค่ะ นะคะวันนี้พี่ขวัญนะคะพาชมรถ ที่จริงเหมือนเบสิกเหมือนกันหมดทั้งสองคันนะคะท่านใดที่อยากได้รถกลุ่มรถตู้นะคะไว้ทำกินไว้วิ่งงานไว้ทำ รถเชิงพาณิชย์ไว้ทำรถตู้ พวกวีเฟอร์พวกอะไรได้หมดเลยนะคะพวกนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถที่พี่ขวัญได้เลยมาลองขับมาลอง test ได้ไม่ต้องกังวลนะคะพี่ขวัญให้ลองขับทุกคนวันนี้พี่ขวัญฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะ 0863159977 สวัสดีค่ะ